เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ เต็งหนึ่งพรรคก้าวไกลครับ หัวหน้าพรรคคุณไหมนะ นี่ครับคนที่ใส่เสื้อนักเรียนนะนักเรียนว่าแล้วก็เขียนคำว่าขบฏนะแล้วก็เขียนว่า no 112นะแล้วก็อะไรนะคนดีอะไรอย่างเงี้ย นี่คือหัวหน้าพรรคก้าวไกล <laughs> ว่าที่นะก็มีกระแสว่าจะเอาคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับก็เห็นบอกมีกระแสบอกว่าเจ้าของพรรคตัวจริงนะ เขี่ยพิธาเพราะว่าพิธาเนี่ย ไม่ได้เป้านะทำผลงานไม่ได้เป้าก็เลยต้องเขี่ยทิ้งไปจริงๆไม่ได้ต้องไอ้นี่หรอกครับมันเขาหมดประโยชน์อะ ไอ้พิธามันหมดประโยชน์ไงไม่อยู่ไปทำไมล่ะใช่ไหม สภาก็ไม่ได้เข้า <laughs> แถมยังจะโดนคดีกบฏอีกนะครับ นะก็เลยไม่รู้จะอยู่ทำไม แถมนะ เป็นนายกรถแห่แห่ไปแห่มาไม่มีประโยชน์อะไรก็นะลาออกไปซะดีกว่า เอาคนที่เขาได้เข้าสภาเนี่ยนะครับเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่า ซึ่งถามว่านะเอาใครก็ได้ครับไอ้หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ คนมันก็เลือกอยู่ดีแหละ เนี่ยขนาดใส่เสื้อขบฏเนี่ยคนระยองเห็นไหมเขาใส่เสื้อขบฏเขาใส่เสื้อยกเลิก112เนี่ยเสื้อนักเรียนเลวเนี่ย นะฮะ เนี่ยเสื้อแบบเดียวกับไอ้ช่อเลยเนี่ยไอ้ช่อก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็แสดงละครต่างๆนะแสดงละครเรื่องนโยบายของเขาอ่ะ ก็ดูเอาละกันครับถ้าคนอย่างไหมสิริกัญญาต่อสมัยหน้าจะเป็นนายกเนี่ยก็ดูเอาละกันว่าประเทศชาติมันจะเป็นยังไง นะ แต่ไม่รู้ว่า ทำไมไม่เอา ไอ้นี่มาเลยก็ไหนช่อบอกว่าถ้าพิธาโดนตัดสิทธิ์ก็จะเอาโลมมา นั่นน่ะสิทำไมไม่เอาโลมมาเป็นนะ ได้ไหมนายกชื่อโลมรังสิมอนเนี่ยช่อบอกว่าอย่างเงี้ย นะครับนะ <laughs> โลมน่าจะเป็นหัวหน้าพรรคที่มันนะมันดีนะ สงสัยไอหัวหน้าพรรคตัวจริงเขาคงไม่ให้เป็นละมั้ง นะครับ พูดไปงั้นนะ แหม พรรคนี้พรรคเรียกว่าพรรคเด็กน้อยพรรคเด็กเล่น นะครับทำอะไรก็เล่นๆไปหมดแต่ว่าถามว่าคนเลือกไหมเลือก นะ พรรคที่ไม่มีใครคบแต่ว่ามีคนเลือก นะครับพบคนรุ่นใหม่นี่ชอบมาก นะชอบอะไรที่แบบแปลกๆนะคิดว่าเขาจะดีคิดว่าเขาจะ คนรุ่นใหม่เบื่อลุงแล้วเบื่อลุงตู่แล้ว8 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ข้อเสียของประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยเขาเลยบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับประเทศไทยมากเลยเพราะยิ่งเลือกก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่ ดูจากหัวหน้าพรรคมาสิยิ่งเลือกก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่ นะครับ ลองนึกสภาพถ้าคนพวกนี้มาปกครองประเทศนะ ไอ้ไหมเนี่ยสิริกัญญาบอกว่าต้องเปิดธนาคารเยอะๆเพื่อที่ได้ดอกเบี้ยลดลงแข่งกันว่าอย่างนั้น เปิดธนาคารเยอะๆจะได้ดอกเบี้ยลดลงนะเพราะว่าธนาคารมันจะได้แข่งกันลดดอกเบี้ย คิดได้ยังไง อย่างกับธนาคารเป็นเซเว่นอย่างนั้น <laughs> เซเว่นก็มีเยอะนะแต่ทำไมไม่เห็นสินค้าถูกลงเลยอ่ะ ก็มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นนะ นะครับมันเกี่ยวกันไหม นะมันไม่ใช่ร้านขายลูกชิ้นนะจะได้แบบเปิดเยอะแล้วจะได้แข่งกันลดราคา ไม่ใช่ร้านขายผลไม้นะ ผลไม้มันมีวันเสียวันเน่าไงแต่เงินทองมันไม่ได้เสียได้เน่าไง มันมีก็แต่เพิ่ม อัตราดอกเบี้ยแข่งกันเพิ่ม ไม่ใช่ว่าร้านขายแตงโมแข่งกันเจ้านี้ลด เจ้านี้ก็แข่งกันลดแข่งกันลดสุดท้ายก็เจ๊งเลยไม่เห็นนะเจ๊งทั้งคู่ นะ นะครับพรรคกุ๊กไก่พวกนี้นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ